ความประสาทแดกในการกินทุเรียนคือการปอกทุเรียนกินเอง นะคุณแม่
คือบ่เอากระดาษห่องนั่น ห่อง ให้มันถืก คู่มันก็สิแกะง่าย ทั้งนี้ก็ให้มันถืกร่องมัน ตูดมันมันเงียบๆมันเป็นลายเรียบๆของมันอยู่
โอ้ยนี่หัวมันอยู่นี่แม่
เอ้านี่ตูดมัน
เออ
ก็แซะตูดมันละก่อนก็ แซะหัวแซะตูดให้มันตามร่องมันน่ะ เอ้า บ่ออกทีละงิ้มเป็นร่องก่อน ร่องจั่งซี้นี่ๆๆๆร่อง เออ มันเป็นภูไผภูมันไปถูกเนื้อมันจั่งหั้นมันก็ถูกเนื้อมันตั่ว นี่เนื้อมัน ต้องแงะออกเป็นภูออกจั่งซี้ แงะมันถูกร่องมันก็ออกบ่ยากเดะล่ะ เออเขาเฮ็ดให้นาคือเฮ็ดง่ายตาย จั๊วะจั๊วะจั๊วะออกโลด
โอ้
โอ้แข็งอยู่
ฮะ เอ้าแม่ทุเรียนอ่อนนะคุณแม่
เออนั่นมันเป็นลายๆอยู่
ลายเลยมันช้ำมันยังแข็งอยู่วะ
ถึงว่ามันเอาดิบมาให้แบบว่ามันส่งหลายมื้อ้
โอ ย
มัดไปเลยเอาไปจะไปตัดจะไปตัดมัน นั่นก็ว่าอยู่ขอเบิ่งมันบ่ทันได้
อืม ง่ายอยู่อร่อยอยู่
มันแม่นบ่
อืม
แต่มันบ่ทันสุกปานใดบ่วะ
พรุ่งนี้ถึงได้กินแม่ ใครมาปอกให้เจ้ากินให้เนี่ย
เออก็จะบอกทีละเงียมมันนี่แหละ